สวัสดีพี่บรรจู
ว่ายังไงว่ายังไง
ที่บ้านเป็นยังไงบ้าง อาชนากับมานาฟล่ะสองคนนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วเรื่องเนี่ย เข้าข้างเราบ้างหรือยัง
อ๋อใช่สิมันเป็นไปตามแผน ของเราเรียบร้อยแล้ว รู้อะไรไหมว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อน่ะป่วยขึ้นมา มานาฟน่ะกลับทำตัวเป็นคนดีโดยการเอายาใหม่ให้กับเขา
พี่มาถูกทางแล้วล่ะพี่มันจู ถูกทางแล้ว หาโอกาสจากสถานการณ์นี้เข้าไป สถานการณ์เข้าข้างเราไม่ใช่พวกนั้น วันนั้นอยู่อีกไม่ไกล วันที่มานาบกับอาชนา ทั้งสองคนนั้น จะถูกไล่ออกจากบ้าน
ดีเลย ฉันต้องรอวันนั้นอยู่แล้วล่ะเจวาน ฉันจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศสักทีหนึ่งล่ะ
ใช่พี่ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ผมจะเป็นสปอนเซอร์ทริปนั้นให้เอง แค่พี่ทำตามที่ผมบอกก็พอ
ได้เลยแค่นี้นะ อ้าวนี่อยู่นี่เองฉันน่ะตามหาคุณตั้งนานนะคะ มีอะไรเหรอ ฉันทำของอร่อยมาให้นะมากินสิ
สุโรชนา เคยคิดเรื่องอาชนากับมานาบบ้างไหม
เรื่องสองคนนั้นเหรอคะ ทำไมเหรอ
สุโรชนา อาชนากับมานาเป็นสามีภรรยากัน
ค่ะฉันเข้าใจดีแต่ว่าคุณอยากจะพูดอะไร
คุณนี่ จริงๆเลยนะ เป็นคนฉลาดแต่เรื่องแบบนี้กลับไม่ทันใครเลยแล้วยังไง ถ้าคุณรู้ทันคนอื่นผมคงไม่ต้องมาทำให้คุณต้องฟังผมแบบนี้ นี่มานากับอาชนานะเป็นสามีภรรยากันพวกเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ด้วยกันสองคนนะสุโรชนา คุณไปตามอาชนามาจากที่นั่นเพราะว่าอาชนาป่วย คิดว่าเราควรจะคืนความเป็นส่วนตัวให้พวกเขาไหม
ฉัน ไม่รู้ว่าลืมคิดไปได้ยังไงกันนะคะแต่ว่า ต้องทำยังไง
ก็คิดสิ นี่สุโรชนาเราต้องให้ความเป็นส่วนตัวกับพวกเขาผมคิดว่า ผมจะส่งพวกเขาไปเที่ยวสักหน่อยดีไหมล่ะ คุณว่ายังไง
ได้สิทำไม จะไม่ได้ล่ะมันจะดีมากเลยนะ
ฟังนะคะแม่ เราอยู่ที่นี่เนะเราก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ
ใช่ ใช่แล้วแม่ทำไมต้องคิดว่าเราไม่มีความสุขล่ะเรามีความสุขดี เราไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนหรอก
แต่ว่า ทำไมทำหน้าแบบนี้เข้าใจหน่อยสิ แม่จะอธิบายยังไง ตอนลูกสองคนแต่งงานกันตอนนั้นมันฉุกละหุก แล้วหลังจากที่ลูกแต่งงาน ลูกก็ไปอยู่ในสภาพที่เราไม่ได้แสดงความรักให้ลูก เราก็เลยตัดสินใจแล้ว แม่กับพ่อตัดสินใจแล้วนะ ว่าเราจะให้ลูกสองคนไปฮันนีมูนกันนะ นี่พูดให้พวกเขาฟังหน่อยสิ
ใช่แล้วมานาบฟังนะ เธอสองคนต้องไป เพราะว่า มันเป็นช่วงเวลาพิเศษนะ เราสองคนก็จำฮันนีมูนเราได้ แต่ว่า มันก็แล้วแต่เธอนะ
พ่อคะ เราไม่ไปไหนหรอกค่ะ
ผมขอไปโทรศัพท์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมมา
นี่ เราต้องลำบากดูแลค่าใช้จ่ายคนพวกนั้น แล้วต้องลำบากค่าฮันนีมูนอีกเหรอเนี่ย วินด ทำไมกลับมาไวนัก มีอะไรเหรอ
ฉันปวดหัวก็เลยลาครึ่งวัน มีอะไรหรือเปล่า ฉันแค่พักผ่อนไม่เพียงพอ ก็เลยต้องกลับบ้านมานอนพักผ่อน ก็แค่นั้นเอง ทำไมเธอดูไม่สบายใจเลย
อย่าถามเลยนะ มันจะดีกว่านะเราปวดหัวกันมามากพอแล้ว ถ้าอยากจะรู้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้น งั้นก็ไปถามพ่อกับแม่เธอสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันสงสัยนะว่าบางทีบ้านนี้เป็นสถานสงเคราะห์หรือเปล่าฉันละงงจริงๆ
มันจูพูดมาว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องพูดอ้อมค้อมได้ไหม
วินด น้องสาวเธอกับสามีเธอน่ะเป็นภาระเรามามากพอแล้วนะ เราน่ะ ต้องใช้เงินของเราเพื่อความรักของคนสองคนนั้น รู้ไหมวินดพ่อกับแม่ของเธอคิดอะไรสองคนนั้นน่ะจะส่งลูกรักไปฮันนีมูนกับสามีด้วยเงินของเรา
นี่เธอว่าไงนะ
ฉันพูดจริงๆ พวกนั้นน่ะกำลังใช้เงินที่เราเก็บกันมา เราใช้ทั้งเวลาหาเงินเพื่อครอบครัวของเรานะ ที่เหลือเราก็เก็บให้ลูกๆเราเพื่ออนาคตของลูกๆเรานะ วินด ฉันน่ะมีความฝันอยู่นะเราจะลืมความฝันของตัวเองไม่ได้นะวินด นี่วินดเธอไม่คิดเหรอว่ามันไม่ยุติธรรมกับเราเลยนะ วิโนด ไปคุยกับแม่เธอหน่อยสิ
ใช่แล้วมันจู ฉันต้องไปคุยกับแม่หน่อยละ
ไม่ต้องพูดเลยวิโนด แม่เข้าใจดีแล้วล่ะ เมียแกคิดแทนแกหมดแล้วนี่แม่รู้แล้วล่ะ คิดแทนเหรอ แม่หนูคิดแทนเหรอคะ แม่กำลังใช้เงินของเราอยู่นะขอเงินเธอเหรอ
ใคร
ฉันกับพ่อเคยขอเงินจากเธออย่างนั้นเหรอ บอกสักคำหรือยังว่าจะเอาเงินเธอให้อาชนาไปฮันนีมูนตอบมาสิมันจู
แม่
ไม่แล้วทำไมจะต้องไปปลุกปั่นให้เกิดปัญหาไม่เข้าเรื่อง เราไม่ได้ใจร้ายถึงขนาดจะใช้เงินของหลานเรานะเข้าใจไหม ถ้าเราอยากจะส่งอาชนากับมานะไปเที่ยวเราก็จะใช้เงินของเราเอง เราเก็บเงินของเรากันมาเหมือนกันนั่นแหละ เราจะไปถอนเงินแล้วก็ให้กับพวกเขา วิโนด ไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่จะไม่ขอเงินลูกเลย ลูกกับเมียลูกน่ะไปเถอะ เราจะห่วงลูกๆของเราเอง
แม่คะ พ่อล่ะคะ
ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนนะเขาไม่ได้บอกแม่ว่าจะไปไหนเขาอาการไม่ค่อยดีแม่ก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่แม่ว่าเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะ มันจู เรียกวิโนด มากินอาหารค่ำหน่อยเร็ว ไม่ค่ะ เขาไม่มากินอาหารค่ำ เขาปวดหัวมาก เขากินยาแล้วก็หลับไปแล้ว อันนี้มาแล้วเหรอ
พ่อคะไปไหนมาคะ ไปไหนมาเหรอคะพ่อ
มานี่มานั่งข้างพ่อ มานับ อาชนะ นี่คือตั๋วนะ พรุ่งนี้สองคนต้องไปพูนกัน
แต่พ่อ
ไม่ต้องแต่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เราไม่ให้ลูกสองคนพูดแน่ เดี๋ยวก็จะปฏิเสธอีก พ่อกับแม่รู้ว่าจะเป็นยังไงถ้าถามความเห็นของพวกแก แกสองคนน่ะจะแก่พอดีก่อนจะได้ไปเที่ยว นี่ฟังนะ เราสองคนเนี่ยอยากให้แกไปเราวางแผนทัวร์เล็กๆให้แก ถ้าแกปฏิเสธมันจะเสียน้ำใจนะ แล้วพ่อกับแม่ก็จะเสียใจนะ ไปกันเถอะ
แต่พ่อครับ ทำไมถึงต้องลำบากขนาดนี้ด้วย
ไม่ลูก สิ่งที่ทำให้ลูกๆมีความสุขนะ พ่อแม่พอใจเสมอ พ่อไม่ได้ทำอะไรมากเลยพ่อมีเพื่อนที่ทำงานบริษัททัวร์เขาก็จัดการให้พ่อเองนั่นแหละ นี่ฟังนะเราจะไม่คุยเรื่องนี้กันแล้วพรุ่งนี้เช้าจะต้องออกเดินทางกัน
ดาเมด ดาเมดเราไปเที่ยวกันดีกว่า ฉันว่าไปเที่ยวกันดีกว่าไหม ดาเมด ฉันกำลังคุยอยู่กับเธอนะ
เธอว่าไงนะ
ฉันว่าเราไปเที่ยวกันดีกว่า จะถึงวันที่31แล้ว ไปเที่ยวหน่อยจะได้ผ่อนคลาย
งั้น เรามาวางแผนเถอะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ผมบอกแล้วไงว่าอย่าโทรมาตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่มุมไบ
วรุณไม่ค่อยสบายนะ
แล้วโทรมาทำไมเล่า ก็พาเขาไปหาหมอสิ ฉันส่งเงินให้แล้วนี่
ฉันไม่ได้โทรมาขอเงินนะ ฉันมีเงินพอ แต่ว่าฉันอยากจะให้เธอ มาอยู่ที่นี่หน่อย จะได้ไหม
งั้นฉันจะพยายามนะ แต่ว่าไม่รับปาก วางสายไปซะ
มีอะไรดาเมด มีอะไรเหรอ
อ๋อคือก็แค่ปัญหาในที่ทำงาน ไม่มีอะไรหรอก แม่ผมจะไปพูนวันนี้นะ
พูนเหรอ นี่ไปทำไมกันล่ะ
แม่คือผมมีงานสำคัญ อีก 3-4 วันผมถึงจะกลับ
3-4 วันเหรอ งั้นนี่ฟังนะ พาไวชูไปด้วยสิ งานแกมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว ก็พาไวชูไปด้วย เธอไม่ได้ไปไหนมาไหนนานแล้วนะ ไปต่างที่บ้างก็พาเมียไปด้วยสิ โอเคไหมไวชู
ค่ะแม่ หนูก็เบื่อที่จะทำงานบ้านแล้วเหมือนกัน ได้ไปผ่อนคลายหน่อยก็คงดี
แต่แม่คือ
นี่ลืมมันซะยอมฟังที่แม่บอกนะ เตรียมวางแผนเอาไว้ ไวชูจ๊ะไปเก็บกระเป๋าเร็ว
โอเคค่ะแม่
โอเคไปกันเถอะ
เราจะไปตอนไหน
ตอนเย็นนี้
นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ได้ ฉันไม่รู้ว่าอาชนากรรมานะไปไหนตั้งแต่เช้า พวกเขาจะไปพูนกันอีกวันนี้นะพวกเขาเก็บกระเป๋าหรือยังนะ พวกเขาชอบทำให้ฉันเครียดจริงๆเลย
สุรชนาอย่าเครียดสิ พวกเขาน่ะไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ พวกเขามีความรับผิดชอบ คงจะมีธุระสำคัญแหละนะ เดี๋ยวก็มาแล้ว นี่บอกหน่อย คุณน่ะเก็บของหรือยังล่ะ บอกมาสิ
ใช่กำลังทำอยู่
คุณกำลังทำทุกอย่างให้ลูกสาวกับลูกเขยอย่างนั้นสินะ คุณทำแบบนี้อย่างกับพวกเขาเนี่ยจะเดินทางรอบโลกเลย เข้าไปแค่พูนเอง เดี๋ยวก็จบแล้ว
แต่ว่าอาชูยังไม่ค่อยหายดีเลยนะคะ ฉันก็เลยเอาเสื้อผ้ากับอาหารดีๆให้ไปด้วยนะทำไมจะต้องมาล้อฉันด้วยฮะ
<laughs>
นี่ดูพวกเขามาแล้ว หายไปไหนกันมา แม่เป็นห่วงแทบแย่ ไปวันนี้นะเดินทาง
แม่คะเราไปวัดมาเลยค่ะ
โอเคเข้ามา เราต้องเก็บของนะ เราต้องเก็บเสื้อผ้ากันหนาวไปด้วย
เอามานับ มานี่มานั่งกับพ่อมานี่ พ่อมีอะไรจะบอกนะ คือว่ามันสำคัญมาก ในชีวิตเรา เราต้องมีความรัก ใช่ แต่ว่าเราต้องพูดมันออกมา แสดงออกมา ถ้ามีคนที่สำคัญในชีวิตเรา ก็แสดงความสำคัญออกมา แกจะได้เห็นว่ามันสวยงาม ชีวิตเต็มไปด้วยความวิเศษ รู้ไหมว่าพ่อพูดถึงอะไรอยู่ ดูแลตัวเองด้วยนะ
เออ เวยชู มีปัญหานิดหน่อย
มีอะไรเหรอ
คือว่าทริปที่ต้องไปพูน มันถูกยกเลิกไปแล้ว
ทำไมล่ะ
ที่จริงฉัน ต้องไปที่โชลาปู ไปมีงานสำคัญ
โอเค งั้นเราไปที่นั่นก็ได้ ที่นั่นน่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่ เราไปที่นั่นแทนพูนก็ได้นี่นา
ไม่ไวชูเราไม่มีเวลาหรอก ฉันไปแค่วันเดียวเท่านั้นนะฉันทำงานทั้งวัน และฉันก็ต้องกลับเลยฉันมีงานประชุมที่นั่นเนี่ยนะแล้ว
แล้วกระเป๋าที่ฉันเตรียมไว้ล่ะ จะว่ายังไง ฉันเตรียมตั้งนาน
ไวชูฉันขอโทษจริงๆนะเธอก็รู้ว่างานฉันเป็นยังไง ฉันสัญญานะว่าฉันจะพาไปเที่ยววันหลัง ทำไมเราต้องไปแค่พูนด้วยล่ะ เราจะไปกูลูมานาลี12 วันเลยก็ได้นะ โอเคไหม
โอเค
ยิ้มสิ ขอโทษนะ ครับคุณชวลา ของจะไปถึงพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ
มานะพ่อ
ฉันโทรบอกพ่อว่าเราจะไปพูนเขาอาจจะมาส่งเราก็ได้นะ ขอให้โชคดี ไม่ต้องถามว่าพ่อมาทำไม พ่อมาดูสีหน้ายิ้มแย้มของแกทั้งสองคนยังไงเล่า พ่อมาดูความฝันที่พ่อฝันไว้2 ปีก่อนและมันก็จะเป็นจริงแล้วในวันนี้
ไม่กับพ่อมันดีแล้วที่พ่อมาทริปเราจะต้องดีมากแน่ๆเลย และพ่อสบายดีไหมคะ และแม่กับซาชินล่ะเป็นยังไงบ้าง
พ่อเนี่ยสบายดี เราทุกคนก็สบายดีไม่ต้องห่วงหรอกนะแล้วก็เลิกคิดถึงคนอื่นได้แล้ว แล้วก็ไปเที่ยวให้สนุกสนานแล้วก็คิดถึงแต่ตัวเองก็พอแล้ว แล้วก็ขอ ให้ทั้งสองคนมีความสุขนะ นี่แล้วก็นี่นี่ มันเป็นที่อยู่ของโรงละครเก่าของที่นั่นนะมันเป็นเหมือนกับวัดของพ่อเลย ยังไงก็ลองไปเที่ยวดูนะ โอเคพ่อ
โอเคค่ะพ่อ
รถมาแล้วใครจะไปบ้างเอา
นี่มานับรถมาแล้วไป
ไปเถอะ
ซะไปเนี่ยระวังด้วยนะ
เจวาน ฮัลโหล
สวัสดี ว่ายังไงบ้าง
ทุกอย่างปกติดีว่ามาเลย
ผมหยุด แต่ว่าทุกอย่างเริ่มกลับเข้าที่หลังจากที่พี่เข้ามา
<laughs>
นี่ฟังนะ อาชนากับมานะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้พวกเขาสองคนไม่อยู่บ้านหรอก
ทำไมล่ะ ถ้าไม่อยู่แล้วเขาไปไหนกัน
ก็ตอนนี้อาชู ก็ไปฮันนีมูนกับมานาฟน่ะสิ
ข่าวดีมาก นี่คือโอกาสที่เราจะใส่ความมานาฟ เราจะทำให้เขาเป็นคนร้ายในสายตาคนอื่น
ฉันไม่เข้าใจเลยนะ มานาฟไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วเราจะใส่ความเขาได้ยังไงกันล่ะ
ผมจะบอกให้
ไอเดีย ดีมากๆเลยนะเจวาน
ทำตามแผนอย่างระวังด้วยนะแล้วเรา จะได้หัวเราะทีหลัง
นี่เจวาน ไม่ต้องเป็นห่วงไปเลยนะฉันจะวางกับดักมานาฟเองเธอน่ะไม่ต้องเป็นห่วงฉันจะทำให้สำเร็จให้ได้คอยดูกันแล้วกันนะ
โอเค
บาย
มานะ ดูนั่นสิมีวัดด้วย เรามาเริ่มทริปจากที่นั่นกันดีไหม ไปกันเถอะ
ไปเถอะ
รอที่นี่นะเดี๋ยวจะเอาถาดมาให้จ้ะ โอเค
นี่ลูกใครกันนะ
วรุณวรุณ
เกิดอะไรขึ้น
ช่วยฉันด้วยนะพาเขาไปที่โรงพยาบาลหน่อย
ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไปเถอะไป
คุณเป็นพ่อเด็กเหรอครับ
ไม่ใช่ลูกผมนี่แม่เด็ก
ฟังนะครับ ลูกคุณอ่อนแอมาก เราต้องแอดมิดเขาเข้าทันทีนะครับ เราต้องตรวจเลือดด้วย หลังจากนั้นเราจะได้วินิจฉัยโรคได้ ค่าใช้จ่ายล่วงหน้า 5,000 รูปีนะครับ
โอเคค่ะหมอ ฉันจะโทรหาสามีก่อน เขาอยู่ที่มุมไบตลอดเวลาเพราะงานของเขาใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงกว่าจะมาถึง ฉันคุยกับสามีของฉันแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะตามมาค่ะ เขาจะมาถึงแล้วล่ะค่ะ
เรา ไม่ควรที่จะรอเขา เราต้องให้เด็กรักษาในทันทีเลย ผมว่าจ่ายเงินมัดจำให้หมอไปก่อนเถอะ
ที่จริงฉันมีแค่ 2,000 ถึง 2,500 เท่านั้นเองค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมจะช่วยเอง ค่อยคืนผมตอนสามีคุณมาแล้วก็แล้วกัน เขาจะต้องได้รับการรักษาก่อนนะ
ฉันจะไม่ลืมบุญคุณคุณเลยนะคะ
นี่มานะ เอาเงินไปจ่ายก่อนสิ
ได้เลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอโทษนะคะ ใครเป็นแม่เด็กคะ
ฉันเองค่ะ
เชิญเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ
ฟังนะ คุณสองคนไปได้แล้วล่ะค่ะ ฉันน่ะมีเบอร์โทรคุณแล้ว เพราะงั้นฉันจะโทรหาทันทีเลยนะคะ ที่พ่อของเขามานะคะ
แล้วคุณจะทำยังไงล่ะ
ขอละไปเถอะ ฉันน่ะเสียเวลาพวกคุณมามากพอแล้วล่ะค่ะ
โอเค เราจะไปค่ะ ดูแลลูกของคุณด้วยนะคะ
ไปเถอะ
ขอบคุณมากนะคะ
สองคนนี้มาทำอะไรที่พูนเนี่ย แล้วมาที่โรงพยาบาลนี้ด้วย